ไปแล้ว one two three หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับหุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ
19 มีนาคม 2568 ครับ
คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์เท่านั้นนะคะ
เซ็ตบวก 5.97 ตามภูมิภาคนะครับอยู่ที่ 1176.17 ครับ นี่ จุด ตามทิศทางต่างประเทศแม้พลิกลงไปลบก็เมื่อเช้าลงไปลบ
อ่า
แล้วก็ดันกลับเข้ามาครับเพราะว่ารับแรงซื้อกลับของหุ้นใหญ่ครับ
ค่ะ
มูลค่าการซื้อขายครับ 39,000 ล้านบาทเกือบ 40,000 เนาะ
ใช่
ครับแล้วก็อะไรอีก
แนวรับ
แนวรับแนวต้านแนวต้านนะครับ แนวรับ Infocus ให้ไว้ที่ 1 เอาแนวต้าน
อันนั้นแนวต้าน
Infocus ให้แนวรับไว้ที่ 1165 ถึง 1170 นะครับห่างกัน 5 เนาะ
ใช่
แนวต้านจะเป็น 1180 ถึง 1185 ครับ อันนี้รายงานข่าวจาก Infocus ครับ
ต่างชาติซื้อเข้า 800 ล้านบาท กองทุนขายออก 400 ล้านบาท โบรกเกอร์ซื้อเข้า 100 ล้านบาท รายย่อยขายออก 600 ล้านบาทค่ะ
ถ้ามาแบบนี้ก็ยังไม่มีความเชื่อมั่นนะครับดูตรงนี้ก็คือยังไม่มีวอลลุ่มเข้าเลย
ยังไม่มีสีแดงเข้า
มีก้อนใหญ่แบบนี้ยังไม่มี ครับตัวที่หนึ่งครับ ทีม G
ทีมจีราคา 3 บาท 8 สตางค์ บวก 16 สตางค์ค่ะ
ทีม G ลงไปต่ำสุดที่ 2.40 บาทเนาะและตอนนี้ก็
ใช่
sideway up จุดที่น่าสนใจคือเขาเบรกต้านเดิมใช่ไหมครับ แนวรับจะเป็นอยู่แถวแถว2.9 บาทเดี๋ยวขอขยายกว้างๆนะลุงนะ
ค่ะ
ก็ไม่ชัวร์เนี่ยเอาตามพี่โบก็จะเป็น2.92 บาทครับ ต้านจะเป็น ถ้าเบรก3.10 บาทได้นะ นี่เขาจะลุ้นไปเบรกจุด rebound นะครับ สายกราฟจะเป็น3.36 บาทครับ
อ่า
time frame 15 นาทีดูประกอบนะครับ ปิดโดดเหรอ
ใช่
ไม่โดดดิ
ไม่โดดไม่โดด
ไม่โดดไม่โดด อันนี้ volume ขึ้นเหมือนภูเขาเลยนะถ้าวาดตามแบบนี้นะ
อ่า
ก็เลยดูน่าจะลุ้น rebound นะครับ ดู time frame day ก็กราฟก็เป็น sideway นะ ต้องเบรกตายาตามที่พ่อบอก3.36 บาทนะครับ
ทีมจีเป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value ระดับอยู่ที่ 66 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 2 บาท 96 สตางค์ แนวต้าน 3 บาท 16 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 3 บาท 26 สตางค์ค่ะ
ทำไมตัวนี้พ่อไม่ติดนี่ อย่าพอสงสัยนะสงสัยเนี่ยหุ้นพ่อกับลูกคนละเทรนเนี่ยTACC
<laughs>
ครับพ่อสนใจ
ทีมจี
ทีม G
ใช่แล้ว
วอลเลนเขาก็สวยนะ ทีม G นะ
ค่ะ
การนี้ก็ ลองดูว่าสวยอะทรงกราฟก็ยืนได้นะครับ เปิดที่2บาท94น่าจะเป็นแนวรับเนาะ
ใช่
92 94ประมาณนี้ไม่ยอมหลุด2บาท90ต้าน
อ่ะ
ไอ้ขึ้นไปสูงสุดที่3บาท10แล้วก็ลงมาปิดที่3บาท8สตางค์ ตอนนี้ EMA 89นะครับก็คือวิ่งขึ้นไปชนแล้วย่อ
อ่า
ย่อแล้วไม่หลุดนะ
ใช่
ครับ ตรงนี้คือสำคัญครับพรุ่งนี้ลุ้นเบรก3บาท10สตางค์ครับ EMA 89แล้วก็ EMA 200จะเป็น3บาท52ตีเป็น50เนาะ RSI 58.73 ครับกราฟสวย volume ซื้อเข้า10ล้านขายออก9ล้าน ATC 1ล้านครับ
ส่วนงบไตรมาสของทีมจีมีกำไรค่ะ
ครับ ทีมจีไม่มีข่าวอ่ะ
ไม่มี
เหรอไม่พอจำผิดจำถูกวะเนี่ย ตัวต่อไปครับ SRS
SRS ราคา3บาท58สตางค์บวก18สตางค์ค่ะ
หุ้นลุ้น rebound นะนี่นะแต่ต้อง
อ่ะ
sideway สะสมนานๆหน่อย ครับเพราะว่ายืนได้จุดต่ำสุดจะเป็น3บาท10สตางค์ นี้ยืนได้แล้วก็ sideway สะสมต้องขยับก่อน แนวรับ จะเป็น ขยายนิดนึง3บาท36สำหรับสายกราฟนะครับ ต้านจะเป็นตรงนี้จุด rebound นะครับ3บาท76สตางค์ครับใช่ไหม
ใช่ 76
จุด rebound นะครับ3บาท76ปิดโดดนะครับ ใช่ไหม
ใช่ปิด
ปิดโดดมี volume เข้าท้ายตลาดนะครับ สำหรับ SRS
SRS เป็นหุ้นไซด์เวย์เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยี ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 400,000 บาทค่ะ แนวรับ 3บาท48สตางค์ แนวต้าน3บาท68สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น3บาท78สตางค์ค่ะ
เปิดที่3บาท42ขึ้นไปสูงสุดที่3บาท58ปิดโดดนะครับตรงนี้ ก็ EMA 89 จะเป็น4บาท EMA 200 จะเป็น5บาท33สตางค์
RSI 57.56 วอลลุ่มซื้อเข้า 90,000 ขายออก 10,000 ATC 10,000 ค่ะ
ครับ
ส่วนงบไตรมาสของ SRS มีกำไรค่ะ
มีข่าวครับ ใช่ไหม
ใช่
SIS อัพรายได้ข่าวจาก Infocus นะครับ อัพรายได้ปี 68 พุ่ง 50% แตะพันล้านทำ New High ต่อ ชิงงานใหม่เติม Backlog บริหารพอร์ตลูกค้าลดความเสี่ยงลดเสี่ยงนะครับนี่สำหรับชื่ออะไรนะ
SRS
SRS
สิริซอฟ
Silisoft แน่
นี่
ข่าวจาก Infocus ครับ ปิดนะ
ปิดเลย
ครับตัวต่อไปครับ NYT
NYT ราคา3บาท34สตางค์บวก2สตางค์ค่ะ
ตัวนี้ค่อนข้างซิ่งนะ ใช่ไหมครับ
ใช่
แนวรับจะเป็นถ้าหลุด 3บาท24จบข่าวนะครับ ใช่ไหม
ใช่
ต้านจะเป็น3บาท40 40เท่าไหร่40 ถ้วนนะครับ
40 อืม
ต้านถัดไปจะเป็น3บาท52ตั้งข้อสังเกตตรงนี้ครับ แท่งใหญ่ยังไม่เข้านะ แต่ว่ามีแท่งทยอยเก็บเรื่อยๆนะครับในปริมาณที่ใกล้เคียงกัน
อ่า อ่าค่ะ
สำหรับ NYT ครับ Time Frame 15 พูดยัง
อย่าง
Time Frame 15 ไม่มีอะไรครับมีสะสมนิดหน่อย
NYT เป็นหุ้นไซด์เวย์เป็นหุ้นเกี่ยวกับโลจิสติกส์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายเดียวที่ 12 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 3 บาท 28 สตางค์ แนวต้าน 3 บาท 40 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 3 บาท 50 สตางค์ค่ะ
มี NYT มีอีกตัวหนึ่งที่เป็นโลจิสติกเหมือนกันแต่ว่าเขาพักตัวอยู่
คือ
พอก็ดูเขามีสัญญาณวิบนะแต่ว่ามันไม่ได้ มันมีข่าวเลยก็คือ MPJ ครับ
อ่ะ
ใช่ป่ะโลจิสติกป่ะ
ใช่โลจิสติก
เปิดที่3บาท30ครับสำหรับ NYT นะ ขึ้นไปสูงสุดที่3บาท40แล้วก็ลงมาปิดที่3บาท34ครับ ตอนนี้ก็ ลุ้น break EMA 200ครับเพราะว่า break EMA 89แล้วที่3บาท15 EMA 200จะเป็น3บาท38ครับ RSI 60.12 ครับ volume ซื้อเข้า2ล้านขายออก1ล้าน ATC 200,000 ครับ
ส่วนงบไตรมาสของ NYT มีกำไรค่ะ
ตัวต่อไปครับ G-Able
G-Able ราคา 3 บาท 56 สตางค์บวก 14 สตางค์ค่ะ
นี่ดูทรงเหมือนจะ overbought นะ ใช่ป่ะ ทรงเหมือน overbought นะ
ต้องดู
ต้องดู แนวรับจะเป็น3บาท42ครับต้านก็จะเป็นวันนี้แหละสูงสุดของวันนี้3บาท70เท่าไหร่
4 70
74นะครับ เดี๋ยวไปดู time frame week ทรง time frame week ก่อน rebound ชัดเจนนะ
อ่า
Time frame week rebound ชัดเจนนะครับ มี banker 20 มกรา time frame 15 ดูยัง
อย่าง
ไม่มีอะไรครับ time frame 15 ไม่มีอะไร
G-Able เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารโทรคมนาคม ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 23 ล้านบาทค่ะ
ตอนนี้ถอดไส้แล้วนะ
อ่า
ถอดไส้แล้วขึ้นสูงสุด76ใช่ไหม
ใช่
แล้วถอดไส้ลงมามี volume เข้าครับก็เลยดูน่าจะ
อ่า
rebound นะ
ค่ะ
จีบแต่พอดูค่อนข้างซิ่งแล้วก็ volume ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
แนวรับ 3 บาท 46 สตางค์ แนวต้าน 3 บาท 66 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 3 บาท 76 สตางค์ค่ะ
อุ้ย overbought เรียบร้อยพอดูแล้วทำไมลูกถึงเลือก เพราะว่าเขา break EMA 200 ใช่ไหม
ถูกต้อง
ครับ เปิดที่3บาท46ครับ ขึ้นไปสูงสุดที่3บาท74แล้วก็ลงมาปิดที่3บาท56สตางค์เบรกไปทุก EMA แล้วครับ RSI Overbought ครับ 70.67 volume ซื้อเข้า 3 ล้านขายออก 2 ล้าน ATC 6แสนครับ
ส่วนงบไตรมาสของ G-Able มีกำไรค่ะ
จุดที่น่าสนใจคือเขา break EMA 200 จาก3บาท48 ใช่ไหม
ใช่
ก็ดันตัวขึ้นไปที่3บาท56นะครับสำหรับ G Able หรือ Gable เราเรียก Gable G Able เขาเรียก G Able นะ
อ่า
โอเคตัวต่อไปครับ Warrant ครับ 1 ตัว Pro N Warrant
สอง
2
โปรเอ็นวอลเลน2ราคา54สตางค์บวก3สตางค์ค่ะ เส้นแดง
เหรอ แนวรับตรงนี้แหละ เนี่ยไส้เนี้ย47 สตางค์เนี่ย
อ่า
แนวรับนะสายกราฟนะ
โอเค
ต้านก็จะเป็นไส้วันนี้แหละ ไกลไปปะ
<laughs> วันนี้ไกล
ไกล ไกลไป64 สตางค์ครับ
64อ่ะ
ตรงนี้ต้านนะครับ64 สตางค์ ถ้าดูทรง time frame week จะเห็นว่ายกตัวขึ้นมากลับนะครับ
อ่า
หุ้นสามัญเขาก็ดูจะลุ้นไปเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
โอเค
15
15ดูยัง
ยังไซเวย์ไม่มี
15ไม่มีอะไรครับ มี volume เขียวเยอะ
โปรเอ็น
แต่ว่าเป็นนิดๆหน่อยๆเป็นเมาครับ
อ่า โปรเอ็นวอลเลน2มีเวลูระดับอยู่ที่10ล้านบาทค่ะ แนวรับ50สตางค์แนวต้าน59สตางค์ถ้าทะลุได้จะเป็น63สตางค์ค่ะ แล้วก็จะหมดอายุการเทรดวันที่14เดือน10ปี26ค่ะ
ปีหน้า
ใช่
เดือนตุลาป่ะ
ใช่ค่ะ
เปิดที่54สตางค์ครับขึ้นไปสูงสุดที่59แล้วก็ลงมาปิดที่เดิมใช่ไหม
ใช่
RSI จะเป็น 54.16 ครับ volume ซื้อเข้า8ล้านขายออก9ล้าน ATC 1ล้านครับ
โอเค
มีสัญญาณเนาะตั้งข้อสังเกตตรงนี้นิดนึงนะครับสำหรับ
ใช่
Pro N สีส้มเยอะนะ
ถูกต้อง
ครับ จะเป็น EMA 89 เป็น1บาทตรงนี้ต้าน
ใช่เป็น 1บาท
หมดหุ้นหมดข่าวนะ
มีบิ๊กล็อต มีโฮมโปร 152ล้านบาท
มาแล้ว
มี BEM 86ล้านบาท
จังหวะเก็บ
อ่า
เพราะว่าเขามีข่าวเรื่องสะพานพระราม2 แล้ว
อ่า
BM เขาเป็น แม่งานไงแล้วพอไดหลุดลงมาปุ๊บก็
อืม โอเค
เก็บเลยทีนี้
มี BTS 45ล้านบาท
อันนี้หุ้นรถไฟทำไมเยอะจัง
ใช่นี่รถไฟ
ครับ
หมดแล้ว
หมดแล้วนะครับโอเค
ค่ะ
วันสิ่งไทยโชคดีวัน
พุธ
พุธสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ